สวัสดีค่ะ หมอกัลยมลอายุรแพทย์โรคไตค่ะ คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าการสูบบุหรี่ค่ะ ก็จะมีผลทำให้มีเรื่องของมะเร็งปอดได้ แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าการสูบบุหรี่ค่ะทำร้ายไตโดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ สูบบุหรี่ค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าอาจจะทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งได้ ที่จริงมะเร็งที่เกิดจากการสูบบุหรี่ค่ะ ไม่ใช่มะเร็งปอดอย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็นได้ตั้งแต่ในปาก ในช่องปาก กล่องเสียง โพรงจมูก ไปจนถึงหลอดอาหาร ไต มดลูก ลำไส้ แล้วก็ไปจนถึงทวารหนัก ก็คือเกิดไล่ตามทางเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากมะเร็งที่จะเกิดเรื่องได้ก็ บุหรี่อะค่ะ ก็จะไปทำให้เส้นเลือดต่างๆในร่างกายของเราตีบนะคะ หลักๆเลยที่อันตรายก็คือนอกจากในเรื่องของไตก็จะมีเรื่องของ เส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน คนไข้ก็จะมาด้วยอยู่ๆก็เจ็บแน่นหน้าอกต้อง พามาโรงพยาบาลฉุกเฉินอย่างเงี้ยค่ะ รวมทั้งจะไปทำให้เส้นเลือดส่วนปลายตีบก็พวกปลายมือปลายเท้าที่จะขาดเลือดคนไข้ก็จะมีอาการ ปวดมากนะคะ แล้วก็ นอกจากจะเกิดเรื่องกับตัวเองแล้วเนี่ย กับคนที่เรารักเนี่ยค่ะ ก็ในควันบุหรี่หรือกลิ่นบุหรี่หรืออะไรแค่เพียงนิดเดียวค่ะ อันเนี้ยคนที่เรารักเนี่ยค่ะ ก็มีสิทธิ์จะได้ผลแทรกซ้อนอันนั้นไปด้วย สำหรับไตนะคะ บุหรี่อะค่ะ ก็จะทำให้ คนไข้ไตที่มีความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว คุมความดันได้ยากมากขึ้นนะคะ ทำให้ ชะลอการเสื่อมของไตยากมากขึ้น ทำให้ไตเรื้อรังที่เราพยายามจะคุมการไปหลีกเลี่ยงอาหารเค็ม คุมอาหารมันแบบนี้นะคะ สุดท้ายถ้าเกิดไม่เลิกสูบบุหรี่ค่ะ ก็จะทำให้ไตเรื้อรังเนี่ยเข้าสู่ไตวายระยะสุดท้ายเร็วมากขึ้นนะคะ รวมทั้งคนไข้เบาหวานค่ะ เราก็มาคุมอาหารหวาน คุมอาหารมัน คุมเค็มของเราเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่เลิกสูบบุหรี่นะคะ คนไข้เบาหวาน จะมีไตวายเร็วมากขึ้นกว่าคนเบาหวานที่ไม่สูบบุหรี่ รวมทั้งคนไข้ไตอักเสบค่ะ เช่นโรค SLE นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เลิกสูบบุหรี่นะคะ กลุ่มนี้ก็จะทำให้เข้าสู่ไตเรื้อรังมากขึ้นค่ะ คนไข้ที่ได้รับการปลูกถ่ายไตค่ะ บุหรี่มีผลกับการผ่าตัดนะคะ นอกจากนี้ในคนทั่วไปค่ะ เด็กเล็กนะคะ คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย รวมทั้งคนอายุมากค่ะ บุหรี่มีผลทั้งสิ้นนะคะ บุหรี่จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากยิ่งขึ้นนะคะ บุหรี่จะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตค่ะ ตีบมากขึ้น ลดการที่เลือดจะไปเลี้ยงไต ทำให้ไต แย่ลงในอนาคตนั่นเองนะคะ ท่านใดที่ต้องการที่จะชะลอการเสื่อมของไตนะคะ การที่คุมอาหารเค็ม คุมอาหารมัน หลีกเลี่ยงยาบางตัวที่ไม่ควรใช้แล้ว การหยุดการสูบบุหรี่ค่ะ เป็นวิธีการชะลอการเสื่อมของไตได้วิธีหนึ่ง นอกจากบุหรี่ค่ะจะทำร้ายท่านโดยตรงแล้วนะคะ ยังทำร้ายคนที่ท่านรักด้วย หมอก็คิดว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าบุหรี่ค่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีมีโทษค่อนข้างจะหลากหลายอย่าง ดังนั้นก็จะพยายามเลิกอยู่แล้ว ควรจะหาวันสักวันหนึ่งตัดสินใจให้แน่นอนนะคะ อาจจะเป็นวันดีเป็นวันเกิดของคนไข้เอง หรือว่าอาจจะเป็นวันเกิดของคนที่ท่านรักก็ตัดสินใจให้แน่นอนไปเลยว่าเดี๋ยววันนี้จะเป็นวันที่เราจะเลิกบุหรี่แล้วนะ แล้วก็ตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก็เลิกไป อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าท่านต้องการ ตัวช่วยนะคะ ก็สมัยนี้ก็จะมีพวก ยาต่างๆ หรือว่ามีหมากฝรั่งที่จะช่วยลดการสูบบุหรี่ได้ ก็ สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอที่ดูแล และสำหรับวันนี้นะคะ หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ท่านใดที่มีคำถามค่ะ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ และท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ